เทศบาลนครยะลานะคะได้มีการมอบทุนการศึกษา สี่ร้อยสี่สิบ ทุนแก่น้องนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาเป็นประธานมอบทุนการศึกษาโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและให้ความช่วยเหลือนักเรียนของเทศบาลนครยะลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครยะลาสมาชิกสภาเทศบาลโดยคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของเทศบาลนครยะลาได้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาและทุนช่วยเหลือนักเรียนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ คนเป็นเงินรวมกว่า สาม ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นทุนช่วยเหลือนักเรียนระดับเด็กเล็กและระดับอนุบาลระดับประถมศึกษาจำนวน สองร้อยสิบ คนเป็นเงิน สี่แสนสองหมื่น บาททุนช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบ คนเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาททุนช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าจำนวน ห้าสิบ คนเป็นเงิน สามแสน บาทค่ะและทุนการศึกษาระดับอนุปริญญาตรีอนุปริญญาค่ะและปริญญาตรีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนเป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนอกจากนี้นะคะยังได้มอบทุนการศึกษาที่ได้จากการแข่งขันยะลามาราธอนอีกจำนวน สามสิบสี่ คนเป็นเงิน สองแสน บาทค่ะ
ซึ่งทางด้านนายกเทศมนตรีนครยะ ขออภัยค่ะ นครยะลากล่าวว่า เทศบาลนครยะลาได้มีนโยบายในการให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาในเขตเทศบาลนครยะลา เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียน จึงได้ตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและก็การให้ความช่วยเหลือของนักเรียนในเขตเทศบาลนครยะลาขึ้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนในการช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษาที่มีฐานะยากจนหรือด้อยโอกาสในเขตเทศบาลนครยะลาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา และถือว่าเป็นการส่งเสริมอนาคตทางการศึกษาให้กับนักเรียนในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่ะ